เห็นพระปิยะอยากจะให้ผมเล่าเรื่องประวัติ ที่มาของท่านพ่อบัณฑูรสิงห์ ผมจะไม่มีเวลาเลยผม ต้องเข้าไป สงเคราะห์ญาติสมาปฏิบัติ จำนวนมากก็ใช้เวลาเล่ามันก็เยอะๆเหมือนกันนะ เพราะผมมาในยุคผมนั้นเมื่อศูนย์ห้านู้นผมมาพบปะท่านพ่อบัณฑูรสิงห์ในฐานะธุดงค์มา ในครั้งโน้นนะ ผมมาอยู่ที่นี่สมัยท่านพ่อยังไม่ได้เข้ามาที่นี่เลย ท่าน เป็นครูบาอาจารย์ที่ให้พระกรรมฐาน ชาวบ้านชาวเมืองชาวกรุงเทพบ้านใกล้เรือนเคียง อยู่อย่างสม่ำเสมอที่อุโบสถวัดบัณฑูรสิงห์ นะ ที่นู่นแหละ ที่นู่นมันมาได้ทางเดียวการคมนาคมก็คือ รถไฟ จากวงเวียนใหญ่มาลง มหาชัย ข้ามจากมหาชัยก็มา ลงเรือท่าเทศบาลมหาชัยมาข้าม แม่น้ำ ตรงนั้นแหละเป็นท่าอะไรท่าฉลอมหรือท่าจีนอะไรตรงนั้น ข้ามมาหัวรถไฟบ้านแหลมมันก็ขึ้นรถมา รถไฟจะโดยมาลงสถานีบางโทรัต ตอนนี้ประมาณสามสิบสาม สามสิบสี่กิโลจากมหาชัยไปแม่กลองเนี่ย เป็นรถไฟสายดั้งเดิมตั้งสมัยรัชกาลที่ห้า นี่ก็หยุดพักไปชั่วคราวเพื่อปรับปรุง สมเด็จพระเทพรักสั่งไว้อนุรักษ์ไว้ที อย่าเพิ่งไปรื้อทิ้งได้ไหม ทีนี้ก็ลงมติกันให้ปรับปรุงเส้นทางของ รถไฟให้ดีเหมือนเดิม จากมหาชัยไปสู่แม่กลอง ทั้งทั้งที่ก็ตอนนี้ ทางรถมันก็มาสะดวกแล้วมันจะมีเฉพาะคนในพื้นที่และหมู่บ้าน ที่อาศัยอยู่ริมถนนซอกซอกซอยอะไรเงี้ย แล้วอาศัยขนของ เอ่อพวก ของจำเป็นขึ้นรถจากแม่กลองไป มหาชัยมหาชัยไปแม่กลองระยะยาวมันก็ได้ผล ระยะสั้นก็คนก็นิยมใช้รถ มอเตอร์ไซค์รถปิกอัพรถส่วนตัวก็มีรถคงรถเก๋งทั่วถึงไม่หมดเลย ก็มีประโยชน์ไม่มากไม่กว้างขวาง ทีนี้เรื่องราวของท่านพ่อเนี่ย ก็จะเล่าย่อๆนิดหนึ่ง ผมมาอยู่ที่นี่ ผม เรียนพระกรรมฐาน จากท่านพ่อ แล้วก็ไปฟังธรรมอยู่เนืองๆแล้วก็ รับกรรมฐานท่านไปแล้วก็ไปฝึก เดินธุดงค์อยู่เป็น ปีละครั้งสองครั้งครั้งหนึ่งก็ประมาณหกเดือนเจ็ดเดือน ไปอยู่ปริวาสกรรมอย่างเงี้ย ปริวาสกรรมรุ่นอุกฤษเนี่ยก็ประมาณ เดือนธันวานี่แหละ เมื่อสมัยศูนย์ห้าก็ไป ขึ้นกรรมฐานกับท่านพ่อมาทุนสิงห์เอากฎเอาอะไรต่ออะไรไป ให้ท่านเสกเพราะว่าท่านเก่งเรื่องเรื่องธุดงค์อยู่แล้ว ท่านก็บอกเออไปได้แหละอย่างเงี้ยไปเถอะ เพราะว่าท่านเป็นต้นตำรับของการเดินธุดงค์ใน ครูบาอาจารย์ในยุคโบราณ ท่านไปธุดงค์ทีนึงท่านจะไป ยาวๆนานๆเกือบ ไปในภูมิภาคผจญภัยสูงมีคณะสงฆ์ไปกัน ที่มีครูบาอาจารย์เก่งๆท่านก็ไปกันแบบไม่เยอะหรอก นั่นแหละ ท่านไปแล้วก็ท่านก็มาเล่าให้ฟังว่าเรื่องมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้ ในภูมิภาคของประเทศไทยตรงไหนมีที่ถึงพร้อมด้วยอิทธิบาทสี่ไม่ถึงพร้อมด้วยอิทธิบาทสี่นั่นก็จะมา สาธยาย อิทธิบาทสี่พวกเราคงจะรู้นะ ฉันทะวิริยะจิตตวิมังสาแหละแต่ภาษาบาลีเขาจะมีอยู่ ขยายออกไป ฉะนั้นอิทธิบาทสี่จึงมีอยู่ที่พระธาตุเกตุมณีโดยสมบูรณ์นะครับ ท่านเห็นตรงนี้ด้วย ด้วยอำนาจบุพเพนิวาสานุสติญาณแล้วก็อนาคตังสญาณแล้วก็ปัจจุปันนังสญาณคือรู้อดีต ที่มาที่ตรงนี้คือเป็นอะไรเกี่ยวข้องอะไรกับ ชาติบ้านเมืองและพุทธศาสนาในยุคไหนๆย้อนไปเลยสุโขทัย ย้อนลึกไปถึงพระมหาชนกเรือแตกกลางทะเลตรงนี้คืออะไรตรงไหนท่านก็จะเล่า แล้วก็เรือทั้งหมดเจ็ดร้อยลำนั้นมันแตกนั้นมันอยู่ตรงไหนในบริเวณพื้นที่ขององค์พระบรมธาตุตั้ง นี่ก็จะเล่า เราก็นั่งฟังไปเรื่อยๆทีนี้เรายังไม่เห็น ยังไม่เจอ ก็มีบุคคลที่เจอที่พบที่ได้ยินที่ได้เห็นนี้ มาภายหลัง ก็คือนั่งสมาธิกรรมฐานที่สระไตรสรณคมที่ ท่านทั้งหลายนั่งรับบาตรกันทุกวันนะ จิตคนไหนนิ่งและนั่งดี สู่อารมณ์ภาวะที่เป็น ความว่างวางจิตออกจากอุปทานขันธ์เสียได้ ทำใจให้โปร่งว่าง ไม่ยึดอะไรไว้เป็นอารมณ์นอกจากความสงบ เป็นที่ตั้ง ยาวๆยินเสียงคนจีน แล้วก็ต่างชาติพวกแขกพวกจีนอะไรที่มัน มากันเรือสำเภาอะไรแต่เยอะเจ็ดร้อยลำไม่ใช่คนน้อยๆนะฮะเยอะ ลองกันอยู่ใต้สลัดไตนั่นแหละเสียงคลื่นเสียงลมดังกระหึ่มโกลาหล เพราะด้วยอำนาจพายุมันแรงทำให้เรือทั้งหลายแตกกระจาย จมดิ่งลงไปพร้อมทั้งสรรพสินค้าเงินทองต่างๆจมที่ใต้สลาไตรสรณคม ที่นั้นสลาไตรสรณคมที่ตรงนั้นจึงเป็นที่ หลวงพ่อสร้าง สลาไตรสรณคมและทับทับที่ ที่เรือทั้งหลายจมลงไปหายลงไปในนั้น ในเวลาคนนั่งกรรมฐานก็จะมาเล่าสู่กันฟังว่ามันเสียงอะไร นึกไม่ออก มันลึกๆลงมานะมันเสียงมันดังขึ้นมาจากใต้ดินใต้สลับใต้ เออเราก็ฟังเขาเล่าไปเรื่อยๆ แต่พระเราพูดอะไรมากไปแล้ว เขาจะไม่เชื่อให้เขาฟังเขาเองทีนี้ให้เขาฟังเขาเองเขาจะไปเล่าให้ใครฟังก็ เรื่องของเขา แต่อย่าลืมนะว่า ถ้าได้ยินอะไรเห็นอะไรที่นี่ มักจะไม่ให้พูดพล่อยๆเก็บๆไว้ซะบ้างก็จะดีแล้วก็จะได้กำไรในภายหลังว่า มนุษย์ที่เห็นอะไรแล้วก็ไม่พูดกับเห็นอะไรแล้วพูดเนี่ย มันจะได้มันขาดทุนและกำไรไม่เหมือนกัน ไอ้ที่เห็นแล้วไม่พูดได้ยินแล้วไม่พูดรู้แล้วไม่พูดเนี่ยมักจะ เอ่อ เป็นที่ชมชอบของผู้รู้อีกชนิดหนึ่ง